สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกันในเพื่อน Channel ด้วยพี่ดอกจ้ามาเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เนื้อนะ สายย่อ ลูกชิ้นเลยค่ะ มามามาพี่น้อง น้องแม่สื่อผง ปรุงมาเรียนเรียบร้อยได้ค่ะพี่น้อง สื่อผง น้ำตก น้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะจ๊ะ เนอะ ลูกชายบ่ค่อยสบายมื้อนี้ พี่น้องจ้ะกล่องมันค้าง สงสัยสิพังเลยสิได้ไหมบ่เนาะ กล่องค้างเถลออยู่ เอ้ยปรับไหม อ่ะพี่น้องปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะเด้อ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่อันกระเทียมเจียวอัน ที่เขาเฮ็ดเป็นสำเร็จรูปมานั่นล่ะ เอียงก่อนน้ำ อะไรก็น้ำพริกเจียวเพิ่นว่าอหย่างสักอย่างเลยล่ะก๋วยเตี๋ยวใส่ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนะบ่ใส่อีหยังจักอย่าง ส่วนน้ำโกโก้กันเด้อ แซ่บแฮงพี่น้อง ปรุงตามใจเจ้าของ เปรี้ยวนำค่ะ แคบหมู ใส่ไปเลยค่ะ มันจะได้บ่แข็ง แขวสิบ่หัก ผัก มีคำนั้นล่ะ โอ้ย แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อกินเลยเด้ กินหอยคิดถึงคือเก่าได้อค่ะพี่น้องจ้า ดูแลสุขภาพ ขอโทษที่บ่ได้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเนาะค่ะไปตอบช้า น้องแมวเขางานเสาร์ถ้าอาทิตย์ใดเขางานเสาร์นะน้องแมวสิบ่ค่อยมีเวลาดอก เจ้าของเองนะ บ่ค่อยชินกับเวลาปานใด คันเขาเสาร์นะพี่น้องน้องแมวขีบบ่เป็นกระมุนเอานะแต่ ตูดมาหาเจ้าของได้บ่ ตูดมากันเด้อ <laughs> ตูดมา ตูดเลยพี่น้อง แล้วจังสิบ่ไกลปานใดเนาะ จังสิบ่ไกลข้างเจ้าของว่าซั่นเนาะ อืม มา หั่นละ แซ่บๆน้ำกันมาเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นบ่กินเนื้อก็เป็นเป็นหมูได้เด้อพี่น้อง กินเปลี่ยนจากเนื้อเป็นหมูอ่ะ แต่ว่า Nang Mew กินบ่ซุอย่าง กินดิบก็กินจ้ะ มักกิน ชอบกินนั่นกินนี่กินทุกอย่างจ้ะ อืม แซ่บหลาย ขนาด Nang Mew ใส่แว่นตายังบ่เห็นเด้อพี่น้อง <coughs> ตาเริ่มอาการหนักแล้วจ้ะ ต้องใจจะได้ไปเปลี่ยนแว่นมาอีก แคบหมูก็แซ่บแซ่บมันน่าแข็งพี่น้อง โอ้ยเกลี้ยงจาน เกลี้ยงถ้วย เกลี้ยงชาม ไปแล้วพี่น้องจ้าอิ่มเบิดมาดี เอาค่ะแซ่บๆน้ำกันขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องจ้าที่เขามารับชมเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Nang Mew แน่ เนาะค่ะ พอกันกินนะแซ่บๆน้ำกันดูแลสุขภาพรักๆเลยคิดถึงทุกคนจ้า